คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารรสแซ่บนะครับ ที่ผมว่าต้องอยู่ในใจหลายใครหลายคนนะครับ ซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ อันนี้เป็นเห็นเพื่อนๆได้ไปกินกันนะครับ ยกนิ้วให้เลยว่าอร่อยที่สุดเท่าที่ไปกินมาแล้วหลายจังหวัดนะครับ ก็คือร้านอ้อมตีนไก่นะครับ ที่จังหวัด Kanchanaburi นะครับ อันนี้ถ่ายคลิปนี้ถ่ายให้ดูเจาะๆเฉพาะตีนไก่เลยนะครับ ก็คือตัวซุปเปอร์ตีนไก่ว่าหน้าตาของร้านนี้เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือมีขาไก่หรือที่เรียกตีนไก่เนี่ยนะครับ มาเขาบอกว่าเนื้อเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรหนังมันจะแทบจะละลายในปากฮะมันมันจะไม่ติดกระดูกฮะมันเข้าไปปุ๊บมันจะเหมือนหลุดออกมาได้เลยนะครับ เนื้อแบบจะนุ่มมากนะ เพราะฉะนั้นใครชอบดูดดูดขาไก่ตีนไก่อย่างนี้นะครับ แล้วก็รสชาติแซ่บๆร้อนๆ กินอากาศหนาวๆเย็นๆนะครับ Kanchanaburi นะครับ อยู่ในตัวเมืองเลยนะฮะ แนะนำอ้อมตีนไก่ ตรงข้ามโรงแรมหรือว่าแควร์โฮเทลนะครับ ลองแวะมากินกันนะครับ ทุกคนยอมรับว่าอร่อยมาก